สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดียามเย็นวันที่ 19ครับกุมภาพันธ์ 2567 ครับ รายนี้จะมาสรุปประเด็นนะฮะ เรียกว่าพิพาทนะครับสปก.รังวัดปักหลักเขตนะครับออกสปก. 4-01 ในเขตอุทยานเขาใหญ่หรือไม่อย่างไรครับก็จะมาสรุปประเด็น ว่ามันมีที่ไปที่มาอย่างไรครับ นะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับไทม์ไลน์ครับไทม์ไลน์ของเรื่องนี้ เมื่อเดือนตุลานะครับ ทางสปก.นะครับโคราชเนี่ยได้มีการออก หนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 นะครับ ในพื้นที่เนี่ยนะครับ ตำบลหมู่ศรีนะฮะปากช่องนะครับบ้านเหวปากั้งนะครับพื้นที่พิพาทเนี่ยนะครับ เมื่อมีการออกปุ๊บเนี่ยนะครับก็คนที่ได้สปก. 4-01 มาแล้วเนี่ยนะก็เลยไป ยื่นออก โฉนดเพื่อการเกษตรต่อนะฮะซึ่งเป็น กฎหมายซึ่งเป็นระเบียบที่สปก.ทำขึ้นมาใหม่ว่าใครมีสปก. 4-01 สามารถยื่น เปลี่ยนเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรได้ตัวนี้พอไปยื่นปุ๊บเนี่ยทางฝากฝั่งของผู้นำชุมชนเนี่ยเขาก็ บอกว่าคนที่ไปยื่นเนี่ยไม่ได้เป็นคนอยู่ในเขตพื้นที่ เขตในชุมชนทางสปก.ออกมาให้อย่างไรก็นำเรื่องนี้ไป แจ้งต่อทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะเพิ่มเติมนิดหนึ่งก็คือการขอรับการจัดที่ดินทำกินโดยการจัดที่ดินเนี่ยเขาจะมีแนวทางการจัด ดูลักษณะอย่างไรครับหนึ่งครับดูคนว่า คนนอกพื้นที่จัดได้ไหมคนนอกพื้นที่ก็สามารถจัดได้แต่ต้องเรียงลำดับอย่างนี้ครับว่าหนึ่ง อยู่ในชุมชนนั้นไหมอยู่ในหมู่บ้านนั้นไหมสองอยู่ในไม่อยู่ในหมู่บ้านแต่อยู่ในตำบลไหมไม่อยู่ในตำบลอยู่ในอำเภอไหมไม่อยู่ในอำเภออยู่ในจังหวัดไหม ไม่อยู่ในจังหวัดอยู่นอกจังหวัดไหมก็สเต็ปการจัดที่ดินเขาจะเรียงลำดับอย่างนี้นะครับ เมื่อมีประเด็นการก็เกิดการนะครับปัญหาข้อพิพาทนะก็ต่างฝ่ายต่างเข้ามาอ้างสิทธิ์แหละครับทีนี้ทางอุทยานเนี่ยเขาก็มาอ้างสิทธิ์นะเราจะเห็นได้ว่าเมื่อช่วงเมื่อพีคสุดๆก็ไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ วิวาทะของ <laughs> ผอ.สำนักอุทยานครับคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรเนี่ยก็บอกว่าผมอยากมีเรื่องครับก็ บอกว่าเขตพื้นที่เหล่านี้มันเขต อุทยานนะฮะมันเขตอุทยานทางฝากฝั่งสปก.ก็บอกว่ามันเขตสปก.มันเป็นเขตอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินก็เลยมีการออก 4-01 กันมานะครับทีนี้เรามาดูข้อมูลของแต่ละฝ่ายครับ ทางสปก.ก่อนนะที่ออก 4-01 นะครับสปก.นะอ้างว่าพื้นที่ตรงนี้นะตนได้รับมอบมาจากกรมพัฒน์นะครับก็มีคณะกรรมการจำแนกนะเจ้าใหญ่นายโตครับจำแนกพื้นที่มาและรับมอบไม้ต่อมาเมื่อปี 30 นะ 2530 หลังจากนั้นครับผ่านไป4ปีนะครับ2534ก็ท้องที่อำเภอปากช่องเนี่ยนะก็มีพระราชกฤษฎีกากำหนดเป็นเขตปฏิรูปที่ดิน นะเมื่อเป็นเขตปฏิรูปที่ดินปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่า ก็สปก.ก็มีอำนาจเข้าไปจัดที่ดินตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องนะตัวเนี้ยสปก.อ้างนี้ว่ามีอำนาจจัดได้เพราะอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดิน นะครับ แต่ทีนี้เรามาดูว่าข้อมูลของอุทยานบอกว่า นะครับตัวนี้อยู่ในเขตอุทยาน ตามแผนที่แนบท้ายนะพระราชกฤษฎีกาเมื่อปี 2505 นั่นแหละครับ บอกว่าพื้นที่นี้อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับ ก็ ประชุมกันนะ ชี้แจงข้อเท็จจริงการแต่ยังไม่เกิดมรรคเกิดผลครับ จนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับวันอาทิตย์ที่18นะครับ ถ้าพูดถึงมวยก็นึกภาพมวยแล้วกันครับคู่ต่อสู้ครับแดงน้ำเงินก็ตอนนี้มีกรรมการมา กรรมการก็คือ กรมกิจการครับเจ้ากรมกิจการแผนที่นะครับ ของกรมแผนที่ทหารนะครับก็ได้ลงมาดูครับลงมาดูตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็ แน่นอนว่ายังไม่สามารถให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ชี้จุดโน่นนี่นั่นแล้วแต่ยังไม่สามารถสรุปข้อเท็จจริงนั้นได้ครับต้องไปหารายละเอียดหาพยานเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องมาเพื่อดำเนินการต่อไปครับท้ายที่สุดครับ หน่วยงานที่จะมีอำนาจเข้ามาจัดการเรื่องนี้ หนึ่งแล้วครับกรมแผนที่ทหารซึ่งเขามีผู้เชี่ยวชาญด้านแผนที่และมีการถ่าย ภาพถ่ายทางอากาศ ต่างๆไว้เป็นไทม์ไลน์อยู่แล้วแล้วก็สคทช.ครับคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะครับ พ่อทุกสถาบันครับในวงการที่ดินของรัฐคือพ่อทุกสถาบันครับแน่นอนว่าอยู่ที่ว่า ผลการพิจารณาจะเป็นไปในทิศทางไหนอย่างไรครับเพราะฉะนั้นตามข้อมูล ที่ดี นะตามข้อมูลที่มีนะไม่ใช่ข้อมูลที่ดีตามข้อมูลที่มีเนี่ย ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับแต่ว่าในเชิงลึกของหน่วยงานเนี่ยเราไม่สามารถมีข้อมูลในส่วนนั้นได้เอาเป็นว่าเอาข้อมูลเฉพาะที่ปรากฏในสื่อก็จะเป็น step อย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็น step อย่างเงี้ย ถ้าอุทยานมีแผนที่แนบท้ายปี 05 เนี่ย ตามแนวทางการแก้ปัญหาของเขาเรียกว่าสคทช.ก็คือคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติเนี่ย เขาบอกว่าต้องอยู่ในเขตอุทยานนะ <laughs> ตัวนี้หมายถึงว่า มาก่อนเขตปฏิรูปนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าปี 30 นะครับ ปี 30 เนี่ยนะครับจะเป็นยังไงครับที่มีคณะกรรมการและจำแนกพื้นที่ตัวนั้นเขามีการแบ่งเขตแบ่งแนวกันยังไงตัวนั้นก็ต้องไปดูรายละเอียดแผนที่แนบท้ายตรงนั้นอีกทีนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับเอาเป็นว่าครับข้อสรุปไม่นานเกินรอผลจะเป็นอย่างไรครับนะผลจะเป็นอย่างไรนะคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ คิดเห็นอย่างไร กันบ้างเอ่ยนะครับ ถ้า หลายคนบอกว่าอ้าวถ้าประเด็นหลายคนบอกว่าอ่ะเชียร์ฝั่งไหนกันครับระหว่างสปก.ครับเคสนี้เชียร์ฝั่งไหนครับสปก.กับ อุทยานครับนะสปก.กด1ครับอุทยานกด2แล้วกันครับ